สวัสดีผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมเศรษฐีนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันอัปเดตอีเวนต์ตัวละครประจำวันศุกร์นะครับ ซึ่งในอีเวนต์ที่มาในครั้งนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ Pick-Up นะครับ หรือเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอีเวนต์ถลุงเพชรนะครับผม ซึ่งในอีเวนต์ Pick-Up เนี่ยก็จะให้โอกาสเราได้สุ่มตัวละครนะครับผม เพราะว่ามันจะต่างจากการสุ่มปกติก็คือว่าเราจะมีโอกาสได้ตัวละคร Evo จากแพ็คด้วยนะครับผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็น้อยนิดนะครับ แต่ว่าสำหรับ เอ่อคนที่ดวงไม่ถึงก็ยังมีโอกาสออกเป็นกุญแจนะครับผม ซึ่งกุญแจก็จะสามารถเอามาแลกตัวเลหลังต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อผีเสื้อสมุทรเอ่อโคฮันเตอร์พิวฮิลดาเมเรียลเลลี่ลองกาเป็นต้นนะครับผม ก็สำหรับอีเวนท์ที่มาในครั้งนี้ครับ ก็จะมีเอ่อตัวที่เป็นผีเสื้อสมุทรนะครับ ที่จะสามารถแลกเป็นเวอร์ชันตำนานได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อเป็นการ์ดอัปเกรดตำนานนะครับ ก็คือใช้กุญแจที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถึง ยี่สิบห้า ดอกนะครับผม ซึ่งคิดว่าเอาง่ายๆเลย ถ้าแบบหลัก safe safe นะหนึ่งกุญแจก็มา หนึ่งพัน เพชรอะถ้าดวงแบบอาจจะถ้าดวงดีดีหรือเปล่า คือปกติผมอาจจะไม่ค่อยปิดแพ็ค Pick-Up เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นตัวที่เลหลังอะครับ ผมก็จะเก็บเพชรไว้ปิดตัว meta ประจำเดือนนั้นดีกว่านะครับ อันนี้คือสำหรับแนวคิดของผมนะครับว่าผมก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะเอายังไงนะครับผมสำหรับบางคนที่ยังไม่มีตัวหรือว่ารออยากเล่นแบบ Hunter Pill ตัว Victory ที่กลับมาเลหลังหรือว่า Hilda ที่หายไปนานเนี่ยก็สามารถมาปิดอีเวนต์นี้ได้นะครับผม ก็สำหรับเอ่อตัวต่อไปครับก็เป็น Evo Co ก็จะใช้เป็น ยี่สิบสอง กุญแจ Hunter Pill ก็ ยี่สิบ กุญแจ Hilda ยี่สิบแปด กุญแจนะครับ Merial สิบแปด กุญแจนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าต่ำกว่าเมเรียลเนี่ยเอ่อไม่แนะนำให้แลกละ อย่างเช่น Evo Kane เนี่ยก็คือไม่มีมันเล่นไม่ได้แล้วแหละลิลลี่ลองกานี่ก็เอ่อไม่ดีเหมือนกันเอลลินนี่ตกยุคไปละไนกี้นี่ก็คือเจอพื้นที่ต้องพื้นที่นรกก็คือไม่ไหวเหมือนกันครับ ก็คือเอาง่ายๆคือต่ำกว่าเมเรียลเนี่ยสำหรับคนที่ปิดอีเวนต์นี้นะต่ำกว่าเมเรียลอ่ะไม่ควรแลกแล้วครับผมเพราะว่ามันเล่นค่อนข้างยากแล้วครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้แต่ละตัวมันต้องมีแบบนะอยู่ไหนนะโล่อะโล่ซูเปอร์หรือไม่ก็กันเรียกเงินกันกันเอฟเฟกต์อันตรายในตัวอะไรแบบนั้นนะเพราะว่าก็ตอนนี้มันจะอยู่ meta ของมันวอนกับโคนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวสายอัญเชิญนะครับ ในตอนนี้เซิร์ฟไทยของเกมเศรษฐีก็ยังไม่มีให้ skill ที่สามารถกันอัญเชิญได้นะครับผมก็ต้องรอตัวอีกเอ่อคาเมนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปดูนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ meta อะไรกันนะครับ ก็สำหรับตัวละครใน สองพันยี่สิบสาม นี้ครับผมจะอ้างอิงจากเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ของ meta มันวอนนะครับผมสำหรับสายล้มละลายนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเอ่อแซนดี้นะครับผมก็เป็นสายล้มละลายเหมือนกันครับแต่แต่ว่าถัดจากแซนดี้ก็จะเป็นตัวคาเมนนะครับผมสำหรับตัวคาเมนเนี่ยก็จะเป็นสาย victory นะครับซึ่งจะมีเอ่อ skill การอัญเชิญนะครับ ก็จะทำให้โคหรือตัวไหนที่มันอัญเชิญได้อะ เล่นยากขึ้นเนาะเหมือนตอนที่เดทมาครับผม ก็ต้องรอกว่าเกมเศรษฐีเขาจะปรับให้มีเอ่อการขโมย marble อ่ะก็จะเป็นตัวต่อไปตัวต่อไป แต่ว่าอันนี้ผมก็จะไม่สามารถฟันธงได้เหมือนกันครับว่า เออมันบางทีอาจจะเกมเศรษฐีอาจจะยำตัวละครใหม่มาที่มี skill การอัญเชิญก่อนที่คาเมนจะมาก็ได้ครับอันนี้ก็อยู่ที่ผู้พัฒนาด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าในอีเวนต์ Pick-Up กันต่อนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับ กุญแจละ หนึ่งพัน เนาะสำหรับกลมๆ อีเวนต์นี้นะครับผมใครที่มีเพชรก็ สามารถมาปิดได้นะครับ อย่างเช่น Hunter Pew เนาะผมเห็น Hunter Pew ปุ๊บก็สำหรับคนที่จะปิด Hunter Pew ก็ควรจะมีไอ้นั้นนะครับผม เอ่อ costume นะครับเพราะว่า Hunter Pew มันเป็นเน้นสาย Victory นะครับซึ่งถ้ามันมี costume มาด้วย costume ในตัวไปด้วยอะ โอกาสชนะก็จะจบได้ง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับ costume ของ Hunter Pew นะครับ เดี๋ยวผมผมจำไม่ได้แล้วว่า Hunter Pew อะ costume มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผม โอเคครับผมก็เรามาเจอละสำหรับ costume เอ่อ Hunter Pew เนี่ยก็จะเป็น costume เมื่อก่อสร้างเนี่ย จะเลือกทอยห้าหลังแล้ววิ่งนะครับความสามารถวิ่งก็คือว่า เราจะวิ่งทะลุทุกอย่างเลย ก็คือวิ่ง วิ่งไป ซื้อเมืองในแถวกันอะสำหรับคนที่เล่น เอ่อเรียกว่าอะไรนะ เล่นสาย victory อ่ะก็เราก็จะจบเป็นลาย victory เนาะสำหรับเล่น Hunter Pew ก็สำหรับคนที่จะปิดตัว Hunter Pew ก็ควรจะมี costume นะครับ ถ้าไม่มีอ่ะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ถ้ามีก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเคสำหรับโคนะครับผม costume ก็ คิดว่าโคอ่ะ costume ยัง ไม่จำเป็นเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ใช่คำว่าไม่จำเป็นหมายถึงว่า มันยังสามารถเล่นในตัวเวอร์ชันตำนานได้นะครับซึ่งถ้าใครที่ปิดตัวมาคือแนะนำว่าให้ทำตำนานนะครับผมไม่ว่าตัวอะไรอ่ะที่ปิดมาไม่ว่าจะเป็น อะไรที่เป็น อี โว อ่ะผมแนะนำว่าให้ ซื้อตำนานสักนิดนึงเพราะว่า อี โว กับตำนานอ่ะเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างได้เปรียบเยอะมากเลยครับผม สำหรับโคนะครับก็ยัง คิดว่าเล่นได้ครับผมโดยที่ไม่ต้องปิด เออเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไม่ต้องซื้อ costume นะครับ ส่วนฮิลดานี้ก็คนที่เล่นก็ต้องมี costume นะครับสำหรับฮิลดาเพื่อความเล่นง่ายเหมือนกันครับ เอ่อ หลังๆเนี่ยเท่าที่เห็นมาคือตัว ตัวที่เป็นสายวิกเขาจะชอบ จัดอัญมณี costume ที่ค่อนข้าง combo กันนะครับผม ต่อไปอะไรกะเมเรียวเหรอเมเรียวนี่ผมไม่เคยไม่เห็นคนเล่นมานานแล้วอะ ผมไม่รู้นะว่าตัวมันไม่ดีหรือว่าอะไรแต่ว่า คือผมลงลีกไม่ค่อยเจอคนเล่นเมเรียวเลย ตัวมันแบบ อืม อันเชิญตัวอาจจะโหดก็ได้นะแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่เนาะสำหรับเมเรียว ต่อไปครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็ยังมีพวกแบบ อัญมณีให้ใช้กันนะครับเพราะว่า เนี่ยคือถ้าคนที่มีเพชร ห้าหมื่นนะอ่ะกลมๆห้าหมื่นห้าสิบกุญแจ ก็จะมาแลกอัญมณีฟรีได้เลย ซึ่งห้าหมื่นเพชรเนาะ ลอง ถัวเฉลี่ยดูแล้วกันว่าห้าหมื่นเพชรเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมอะคุ้มหรือเปล่าเพื่อ ที่จะมาแลกอัญมณี costume ที่ราคาประมาณห้าร้อยบาท อืม ลองคิดดูแล้วกัน ผมก็ว่า เอ่อ ถ้าใครที่เพชรเหลือเนาะแบบสายฟรีสายสะสมแบบ ผมแบบ ปิดแบบสมมติว่า คิดว่าจะปิดโคมาแล้วแล้วก็แบบจะเล่นยาวๆเลยเลยเก็บเพชรอย่างเดียวไม่ทำจี้ไม่ทำอะไร คือถ้าไม่ทำจี้อ่ะโอกาสเก็บเพชรถึงห้าหมื่นนี่คือ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้จี้หนึ่งคือแพงมาก ถ้าดวงดีหน่อยก็เหมือนปิดคลิปที่แล้วดวงดีหน่อยห้าพันเพชรแต่ว่าผมปิดสองจี้ไงแต่ผมไม่ได้อัดคลิปอีกจี้หนึ่งผมปิดไปเกือบ หมื่นสองพัน กว่าเพชรอะสำหรับจี้ไอจี้เนี้ยเอ่อ นี่เลยไอโดน บอดี้การ์ดเนี่ย ก็ อันนี้ก็คือแล้วแต่แต่ละคุณผู้ชมด้วยครับว่า คิดว่าเป็นสายไหนเนาะแต่สำหรับผมอะคือ เก็บลูกอมดาวก็ดีนะคือปกติคือผมไม่ใช่เป็นสายเติมซื้อคอร์สอยู่แล้วแหละไอคอร์สคอร์สไอเนี้ยคอร์สเดทผมก็เอามาจากลูกอมดาวประมาณรู้สึกตอนนั้นเท่าไหร่นะแสนหกแสนสี่นี่แหละจำไม่ได้แล้ว ก็ได้มาฟรีเรียกว่าไม่ฟรีไหมก็เป็นการเก็บสะสมลูกอมดาวมาตั้งนานแล้วแหละ โอเคถึงไหนแล้วเมื่อกี้เรามาถึงส่วนของอัญมณี costume แล้วอ๋อซึ่งแล้ว สำหรับแบบบางทีถ้าคนแบบที่อยากปิดกุญแจแต่ว่าอาจจะโชคดีแล้วสุ่มแบบได้เป็นการ์ดแลกเปลี่ยนเอ่ออะไรนะการ์ดแลกเปลี่ยนอัญมณี costume เนี่ยคือ คุ้มมาก แต่ว่าเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะสำหรับไอ้การ์ด S บวกเนี่ย คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเราจะมีโอกาสได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูเลย เมื่อกี้นะการ์ดนี่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำนวณดูกล่องละสามร้อยห้าสิบเพชร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยไม่ใช่กล่องละร้อยเพชรนะ กล่องละสามร้อยเพชรเอ้ยสามร้อยห้าสิบเพชรสำหรับหนึ่งกล่องกับเก้าร้อยเพชรสำหรับสามกล่องนะครับผมสามใบสามใบอืม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้โอกาสออกที่แลกอัญมณี costume ฟรีมา ก็ ค่อนข้างยากเลยแหละเอาตรงๆ ก่อนถ้าจะลุ้นลุ้นตรงนี้คิดว่า ไปลุ้นเก็บกุญแจครบห้าสิบดอกยังโอกาสมากกว่าอีกนะครับผม โอเค มีแค่นี้อ่ะอีเวนต์เนี้ย อ่ะ เรามาคุยกันดีกว่าว่า อีเวนต์นี้เราควรจะเอายังไงดี ก็อย่างที่บอกไปนะครับผม คือตัวมันยังเล่นได้แหละ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเซิร์ฟไทยมันยังไม่มี skill กันอัญเชิญใช่ปะ ก็อย่างที่บอกผ่านมาเดี๋ยวผมจะเอ่อเปิด meta ตั้งแต่เดทเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้เดทมันยัง เดทก็เริ่มเล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าพอเดทเดทมาตอนนี้เดทก็ผ่านมากี่ meta แล้วเนี่ย ตอนที่เดทมานะครับผมก็จะอยู่ตรงที่เอ่อ ประมาณช่วงเดือน ผมไม่แน่ใจอะประมาณ สองสาม เดือนได้แล้วแหละสำหรับเดทอะ ซึ่งเดทมายังเล่นได้อยู่เพราะเดทเป็นตัวที่มี skill แบบ ค่อนข้างดีเลย แต่พอถัดจากเดทอะ เกมก็รู้แหละว่าเดทมันสามารถขโมย marble ได้ใช่ปะเกมมันก็เลยหาคือเกมมันก็ต้องปรับสมดุลเรื่อยๆเนาะอย่างเช่น ก็เริ่มมีตัวที่ออก skill ป้องกันขโมย เอ่อ ไม่ใช่ดิ เออใช่ครับผมป้องกันขโมย marble อะเมื่อก่อนก็ เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้มันก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่สำหรับคนที่ยัง อยากจะปิดจริงๆเนาะแนะนำเลยตัวไหนก็ได้ที่มี skill อัญเชิญในตอนนี้ เพราะว่า เป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่และดีมากด้วย คือถ้าผมเดทกับเดทผมจัดเต็มเลย แล้วผมตอนคนแรกแต่ว่า แล้วผมเจอโคที่มี skill อัญเชิญอะ ผมแทบจะสู้ไม่คือสู้ไม่ได้เลยดีกว่า ยิ่งเขาเอาไอ้ combo กับจี้ที่ ตัดการ์ดนางฟ้าขโมยการ์ดนางฟ้าหรือขังคุก ขังลูกโป่งเลยเนี่ย คือตัวที่มี skill อัญเชิญอะสามารถ one turn kill ตัวที่ ได้ทุกตัวดีกว่า สามารถ one turn kill ได้ทุกตัวเลย ดังนั้นผมแนะนำเลยครับ คนที่ปิดอีเวนต์นี้จริงๆนะ โคเลย ตัวดีมาก ดีแบบดีโคตรๆแต่สำหรับคนที่ จะเล่นสายวิกนะครับ แล้วไม่ได้เติม costume นะครับผม แนะนำเป็นไอ้นี้เอ่อเทพีสงกรานต์ผีเสื้อสมุทรนะครับผม เพราะว่าเป็นตัวที่เอฟเฟกก็ ครบครันเหมือนกันครับ แล้วก็มีสลายเนาะอย่างที่บอกไป แล้วก็มีชาร์โล่ด้วย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปิด costume ด้วย อาจ ยังสามารถชนะด้วยเพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์ด้วยนะครับผม คล้ายๆกับเมเรียวอะแต่ว่าเมเรียวจะเป็นสายล้มละลายนะครับผม จะเป็นพวกแมงกะพรุน โอเคครับ ก็อย่างที่บอกไปต่ำกว่าเมเรียวไม่ควรแลกกันเนาะ สำหรับอีเวนต์นี้ก็สรุปคร่าวๆนี่แหละ สำหรับคนอยากเล่นนานๆ เอ้ย ไม่นาน ประมาณ คือที่ผมคาดเดาไว้อะ ประมาณ ตอนนี้ ตอนนี้มันประมาณ เอ่อ กลางเดือนกรกฎาคมใช่ไหมครับ ปลายเดือนสิงหาครับ ตัวเม ไม่ ไม่ถึง ผมว่า อ่ะ อีกประมาณเดือน ไม่ถึงเดือนละ อีกประมาณ สองสาม สัปดาห์เนี่ย แซนดี้น่าจะเข้ามาแล้ว ก็คือตัว meta ถัดไปหลังจากมันวอลนะครับผม แล้วก็หลังจากแซนดี้ผมคิดว่าแซนดี้ อันนี้อันนี้คือแค่การคาดเดาผมนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเกมจะปล่อยเมื่อไหร่ ประมาณผมคิดว่าปลายเดือนสิงหาหรือไม่ก็ปลายเดือนกรกเอ้ยกันยาครับ เอ่อคาเมนก็น่าจะเข้ามาแล้วแหละ ซึ่งถ้าใครจะปิดโคอะเล่นได้อีกยาวเลยสองเดือนได้ ก็ชิวๆสำหรับโคนะครับผม ก็ประมาณเท่านี้แหละมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อย่างที่รู้โคก็เป็นตัวที่โหดเนาะ ส่วนมันวอนก็ ถ้าไม่มี costume ก็เล่นยากเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม เหมือนว่าตอนนี้ทุกคนก็จะอยากเล่นผีเสื้อสมุทรมากเอ้ยไม่ใช่ผีเสื้อสมุทรดิพระอภัยมณีมากเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างโกงเนาะถึงตอนที่มันจะมาแล้ว ไม่ค่อยมี ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่ค่อยเจอคนนะแต่ว่าผมเจอพระอภัยมณีทีไรเนี่ย คือสู้ไม่ได้เลย เพราะว่าพระอภัยมณีมันก็จะมีพวก การ์ดให้เลือกเนาะ คนถ้าพระอภัยมณีเจอเดธก็เลือกการ์ดทอยแล้วขังคุกมาก็ทำอะไรไม่ได้ละกันก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ อืมเจอพระอภัยมณีก็ไม่รอด ถ้าใครยังเพชรไม่พอเพชรไม่ถึงสองหมื่นเนี่ยข้ามเลยอีเวนต์เนี่ย รอครั้งหน้าดีกว่าผมคิดว่าพระอภัยมณีต้องมาแล้วแหละเพราะว่า มันต้องมีเลหลังบ้างแหละ มันผ่านมานานแล้วมันยังไม่เจยังไม่เห็นพระอภัยมณีเลหลังบ้างเลย ถามว่าพระอภัยมณีกับโคใครโหดกว่า มันก็ อยู่ที่ดวงด้วยอะคือถ้าผม อ่ะเดทโหดไหมเดทโหดถ้าทอยคูณสองเพราะเดท เดทมันมี ความสามารถที่ สามารถฆ่า จบได้เลยอะมันโหดมากแต่เดทก็จะแพ้ทางพวก ตัวใหม่ๆที่มี skill ป้องกันเอ่อการขโมย marble นะครับผม อย่างที่คนบอกอาจจะเห็นมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่เวลาผมเจอทีไรเนี่ย ไม่ออกสักครั้งหมายถึงว่าผมมาตกเมืองแล้วไม่เคยอัญเชิญเรียก marble ได้เลยมันมีกันตลอด ซึ่งยิ่งถ้าสมมติว่าไปเล่นกับด่านเออไหนนะ ไม่ใช่ด่านใหม่อ่ะ มันจะมี เนี่ยด่านดินแดนมหัศจรรย์อ่ะมันจะมีพื้นที่ ไอ้พื้นที่มหัศจรรย์ด้วยเนี่ยพื้นที่ ที่ เอาไว้สู้กับ เดธ เลยเพราะว่าเดธจะทำอะไรไม่ได้เลย ก็ถ้าผมเจอด่านนั้นนะครับผมก็จะ ไม่เล่นเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยเล่นด่านด่านเออด่านใหม่เลยแทบจะเล่นยังไม่ถึงห้าสิบครั้งด้วยซ้ำอ่ะ อ๋อแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผมผมน่าจะลงคลิปวันนี้เนาะวันนี้ก็วันที่สิบเก้านะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ อย่าลืมมา login เพื่อเอาเพชรกันนะครับห้าร้อยเพชร แล้วก็ login ให้ครบหกวันนะครับผมก็จะได้เป็นลูกบาศก์แบบเลือกด้วย เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนอีเวนต์สิบปีเกมเศรษฐีที่ ได้เป็นการ์ด อีโว ซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเก็บให้เต็มเลย เดี๋ยวผมจะมาเปิดเป็นคลิปเดียวเลย เปิดทุกอันอะว่าจะได้ตัวดีๆมาหรือเปล่า บางทีในนี้อาจจะได้ตัวดีๆก็ได้นะ แบบ อาจจะได้ตัวโหดๆเลยก็ได้ ก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ครับ โอเคผมก็สำหรับอีเวนต์เนี่ย สรุปสุดท้ายเลย กุญแจละพันเพชร ให้แลกโคมาต่ำกว่าเมเรียวแนะนำว่าไม่ควรปิดเนาะ ส่วน ตัวบางตัวที่คิดว่าควรจะมีคอร์สก็ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับว่าจำเป็นหรือเปล่า แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นสายวิก ไอ้พวกพิวพวกฮิลดาควรจะมีคอร์สนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีคอร์สก็จะเล่นยากนะครับ ส่วนสำหรับผมเหรอ ก็ข้ามเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังไม่มีตัวที่ถูกใจเลยเนาะ แล้วก็เพิ่งจัด จี้ เดทมาใหม่ด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิป รีวิว จี้ เดทนะครับผมว่าตอนเนี้ยมันเขาใช้เซตอะไรกันบ้างเนาะ อย่าเรียกว่าเขาใช้เซตอะไรดีกว่า เรียกว่าเซตที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มีเซตอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สรุปอีเวนต์นี้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมถึงตอนนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ